พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ตอนที่ 26 สเตโกซอรัสขี้โมโห
เนี่ย น่าตื่นเต้นละสิ มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs>
ฟังให้ดีนะ เรามีภารกิจสำคัญ ทำความสะอาด
ไหนๆ มันก็สกปรกอยู่แล้วนี่นา ก็ช่างมันเถอะนะจะทำไปทำไมกันนะ
นี่ อย่าดูถูกการทำความสะอาดนะ เราจะปฏิบัติภารกิจให้ดีได้ยังไง ถ้าแค่ทำความสะอาดยังทำได้ไม่ดี
ครับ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 รับทราบแล้วครับ คุณครูวูดดี้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ฮะตอนนี้เหลือที่ต้องทำอยู่แค่ที่เดียวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
วูดดี้ออกแรงหน่อยสิ
ฉันก็ออกแรงเต็มที่แล้วเนี่ย
เฮ้ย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 แรงเกินไปแล้วเฮ้ย ฮะ
จีจีไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮ้ย ฉันไม่เป็นไร
ไหนดูนี่สิ
โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ฟันยาวขนาดนี้มาก่อนเลย
เหมือนกับฟันของเสือเขี้ยวดาบเลยไม่เคยได้ยินว่าไดโนเสาร์ก็มีด้วย
ดีที่ทำความสะอาดไม่งั้นก็พลาดของดีแบบนี้ไปแล้วอ่ะการทำความสะอาดก็มีประโยชน์เหมือนกัน
ใช่ เอาล่ะเรารีบไปกันได้แล้ว
ได้ วูดดี้ฟิเดลเตรียมพร้อมนะฮะ ฟิเดลบันทึกข้อมูลให้ดีล่ะ ฮะ โอ้ยแม่จ๋า ฮึบ ดูสิ รอยเท้าของไดโนเสาร์นี่
รูปร่างแบบนี้ไดโนเสาร์เทอโรพอดแน่เลย น่าจะเป็นตัวที่เราตามหานะ
เออ ฮึบ ว้า
ว้า
ว
ว
เดี๋ยวนะ นี่คือสเตโกซอรัสตอนเด็กเหรอ หรือเราเข้าใจผิดหรือเปล่าอ่ะ เออ เอ๊ะ <laughs> ถึงจะไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่เราตามหา แต่ก็น่ารักมาก <laughs> โอ้
ไทแรนโนซอรัสเล็ก
ฮะ รอยเท้าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เหรอเนี่ย แม่จ๋าเฮ้ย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 
โอ
ว้าวนั่นมันฟันบนแผ่นฟอสซิลนี่
้
จริงๆแล้วไม่ใช่ฟัน แต่เป็นกระดูกสันหลังต่างหาก
เริ่มยืนยันตัวตน ยืนยันสำเร็จ เริ่มบันทึกข้อมูลทางนิเวศวิทยา
เยี่ยมไปเลย สเตโกซอรัสคือเป้าหมายของเรา ฉันคิดตลอดว่าดาบบนหลังของสเตโกซอรัสทรงพลังที่สุด แต่กระดูกสันหลังมันแข็งแกร่งกว่า โตขึ้นไปแกจะแข็งแกร่งแบบนั้นไหมนะ <laughs> อ้าวอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
พวกมันคงคิดว่านายจะทำร้ายลูกสเตโกซอรัส
อะไรกัน ฉันแค่อยากกอดมันเฉยๆ
แต่สำหรับสเตโกซอรัสมันคงคิดว่านายจะลักพาตัวนะสิ
คุณสเตโกซอรัส พวกคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะ เราคือตัวแทนดวงดาว ผู้ผดุงความยุติธรรม เฮ้ย เราแค่จะมาสัมภาษณ์สั้นๆ เสร็จแล้วก็จะรีบไปทันทีเลยอะ
วิ่งให้ไวเลย
เฮ้ยทำไมมันยังตามเรามาอยู่ล่ะ
สวยแล้ว ไม่มีเวลาอธิบายต่อแล้ว ไปตรงนั้นกัน
เอาไว้ค่อยไปจัดการกับพวกมัน นี่อย่าส่งเสียงสิเงียบๆหน่อยเดี๋ยวพ่อแม่แกก็จับได้กันพอดีอะ
จีจี
โถเอ้ยนายก็เบาๆหน่อย
มันหาเราเจอแล้วพวกเราไม่รอดแน่
เฮ้
เฮ้ย
ย เฮ้ย แย่แล้วเฮ้ยไม่นะ
เงย แย่แน่แน่แย่แล้วเราเอ๊ะจริงด้วยฉันบินได้นี่
เฮ้ย คนทรยศ ไม่นะไม่ ฮะไทแรนโนซอรัสเร็กซ์วูดดี้มันจะทำร้ายลูกสเตโกซอรัสแล้ว
ฮะ
ทำอะไรสักอย่างเร็วเข้า
อย่ามาเร่งฉันนะฉันหาทางอยู่นี่ไง เอ๊ะ วู้มานี่เร็วมาจับฉันสิมา โอ้ยเป็นแบบนี้ทุกทีเลย
แม่วูดดี้นี่หลอกล่อศัตรูเก่งขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ฟีเดล
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล
อ๋อ
ยานบินกู้ภัยช่วยพวกคุณได้
หยุดนะ ฮะ แต่บนยานบินกู้ภัยไม่มีอาวุธแล้วจะรับมือยังไงอ่ะ เฮ้ย ต้องหาอะไรมาเป็นอาวุธแทน หา อาวุธเหรอ อ๋อใช่แล้วก็โค่นต้นไม้ใหญ่เหมือนสเตโกซอรัสยังไงเล่าฮ่า ปล่อยเชือกสเตโกซอรัสโค่นต้นไม้หนักขนาดนี้ได้ยังไงกันน่ะ ฮะสำเร็จแล้วหางสเตโกซอรัสมันเจ๋งมากจริงๆอะฮะ
ฮะช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
เฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้สิ เฮ้ย
บันทึกข้อมูลสเตโกซอรัสเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เฮ้ย ฮะ เหนื่อยชะมัดเอ้ย
โอ้ยทำไมต้องลงเอยแบบนี้ทุกที
แต่ว่าแผนเราประสบความสำเร็จนะเราช่วยลูกสเตโกซอรัสได้สำเร็จและภารกิจเราก็สำเร็จด้วย
ยังจะมาหัวเราะอีกนะดูสภาพพวกเราซะก่อนสิสะบักสะบอมขนาดนี้กลับไปก็ต้องทำความสะอาดอีกทำไมนะจะจบแบบมีความสุขหน่อยไม่ได้หรือไง
ตัวแทนดวงดาวท่องมิติเวลาเราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้ว ทีนี้มาดูข้อมูลจากวิดีโอกันดีกว่า สเตโกซอรัสอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิกและเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่อ่อนโยนมาก สเตโกซอรัสอาจจะหนักเท่ารถยนต์แค่นั้นแต่ว่าตัวของมันน่าตื่นตาตื่นใจกว่านั้นเยอะ เพราะลำตัวของพวกมันยาว และยังมีเกราะหลังเป็นหนามแหลมที่ใหญ่อลังการ ถึงแม้ว่าเกราะหลังจะโดดเด่นที่สุดแต่อาวุธของพวกมันก็คือหางยาวที่มีเดือยแหลม4อันบนนั้น ซึ่งจะแสดงพลังอำนาจเมื่อมีคนรุกล้ำอาณาเขตของมัน ดังนั้นอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปในเขตของมัน ไม่อย่างนั้นอาจจะสะบักสะบอมเหมือนกับจีจีก็ได้
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างฉันกว้างใหญ่ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่พลังยิ่งใหญ่เมื่อตัวจะเล็กใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง GG Bond มาช่วยฉันทีฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอจีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกบาศก์อันเดียวก็พอฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
MCN Global MV Group.